สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้วันแม่นะคะ ก็จะไปปลูกต้นไม้ ที่ในนานะคะ ก็เตรียมต้นก้ามปูหรือต้นฉำฉา แล้วก็ ต้นไม้อื่นๆนะคะ ที่แบบว่า เรา ยังไม่มีนะคะ ก็จะปลูกไว้เพื่อที่จะเป็นร่มเงาแล้วก็ให้เป็นปุ๋ยในนานะคะ แล้วก็ได้ออกซิเจน วันนี้แสงแดดส่องมาตอนนี้หกโมงนิดๆนะคะ อากาศก็กำลังดีนะคะ นี่คือต้นไม้ของเรานะคะ ที่เตรียมไว้แล้วก็อยู่ข้างนอกอีกประมาณห้าหกต้นนะคะ เป็นต้นก้ามปู อันนี้เป็นต้นสังนะคะ ที่มีหนาม แต่ใบเขาจะหอมนะคะ นี่ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มาปลูกต้นไม้เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะคะ ก็คิดว่าจะปลูกตรงคันนาระยะห่างก็ประมาณสัก น่าจะร้อยกว่าเมตรนะคะ เราจะปลูกเป็นจุดเป็นจุดไป เพราะว่าในอนาคตถ้าต้นก้ามปูหรือต้นฉำฉาเขาเติบโต ใบเขาก็จะเป็น ปุ๋ยชั้นดีนะคะ ให้กับนาของเรา เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า จะปลูกระยะห่างประมาณร้อยกว่าเมตรนะคะ เวลาลมพัดมาเขาก็จะ กระจายไปทั่วในนาเรานะคะ ในพื้นที่เกือบห้าสิบไร่ตรงนี้ ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นโคกหนองนาของเรานะคะ ตอนนี้ต้นไม้ก็ เติบโตให้ร่มเงานะคะ ดูค่ะ สี่ปีกับสามเดือนนะคะ นี่คือ ความภูมิใจนะคะ เราก็เลยจะขยายต้นไม้ ปลูกต้นไม้ในคันนานะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้เมื่อก่อนนี้ ต้นไม้จะเยอะมากนะคะ มีต้นสะแบงต้น ต้นพอกต้นบกนะคะ แล้วก็พวก เป็นไม้ท้องถิ่นต้นหลวงไทรนะคะ ที่กิน ที่ตอนเด็กๆก็จะเอาเม็ดมาทุบกินเหมือนต้นเอาเหมือนลูกอัลมอนด์นะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะหายไปนะคะ แล้วก็มีต้นว่าด้วย ทีนี้เราก็เลยจะปลูกต้นไม้ทดแทนนะคะ ย้อนไปให้ถึงในอดีตแล้วก็จะได้ร่มเงานะคะ เวลาเรา มาเดินเล่นเราจะได้มีร่มเงา แล้วก็เป็นปุ๋ยให้กับในนาของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวจะลงมือปลูกแล้วนะคะ
ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งกันครับ กิจกรรมนี้เป็น นะครับแจ้งในเรื่องของการประชุมสภาวิทยุองค์การบริหารส่วนตำบลต้นเขาครับอำเภอเมืองศรีสะเกษ กำหนดการขึ้นในช่วงของการออกพรรษาสิงหาคม เวลาสิบนาฬิกาครับ เป็นช่วง แจ้งต่างๆของวัฒนธรรม ในช่วงของฤดูฝน คม เหตุการณ์เกิดขึ้นวัดหนองคันนา
ปีนี้นี่ น้ำน้อยนะคะหญ้าก็จะขึ้นคลุมเยอะเลย ก็รอดูนะคะว่าฝนจะมาไหมเขาบอกว่าพายุเข้านะคะเมื่อวานก็ตก ทั้งคืนนะคะ ตกไม่หนักแต่ว่าตกทั้งคืน ก็พอได้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปลูก ตามแยกคันนานะคะที่แบบ cross ที่ เป็น สามแยกสี่แยกของคันนานะคะ โอ้เด็กๆตัวป่วนมาแล้วนะคะ Hello darling เมื่อกี้วิ่งออกไปข้างนอก Hello darling You okay? Hello boy. Hello girl. Hello darling. What are you up to? Hmm? What are you up to? Hello boy. Be good boy. Hmm? Don't go too far, okay? โอเคเดี๋ยวจะลงมือปลูกต้นไม้แล้วนะคะ อันนี้คือบ้านเราเขาเรียกต้นสังนะคะ ที่สั่งมาเป็นสังเลมอนนะคะแต่เขาส่งต้นนี้มาให้ใบเขาจะหอมเมื่อก่อนเขาจะผัดใส่ กบนะคะผัดเผ็ดกบเขาจะใส่ใบยอดของต้นสังนี่หอมมากๆนะคะ ปีนี้โอ้โห หญ้าขึ้นเยอะนะคะพวกต้นสโหนพวกอะไรก็ขึ้นเยอะ นี่ค่ะถ้ามีน้ำนะคะข้าวเขาจะดีดขึ้นเลยแต่ปีนี้น้ำแบบนี้เดียวนะคะ ก็มาลุ้นนะคะว่าพายุเข้ารอบนี้จะเป็นยังไง แถวอื่นก็ท่วมนะคะแต่แถวเรานี่แบบว่า ปีนี้แบบน้ำน้อยสุดๆเลยนะคะ พี่น้องของเราก็ อดโอยนะคะ เพราะว่าตัดข้าวแล้วตัดข้าวอีก หญ้าขึ้นมาเหยียบนะคะถ้ามีน้ำปุ๊บนี่ถ้าคุมน้ำได้นะคะ หญ้าเขาก็จะ ตายไปเพราะน้ำท่วมนะคะแต่ตอนนี้ไม่มีน้ำนี่แหละค่ะหญ้าก็ขึ้น ทำนานะคะ ก็ต้องรอลุ้นฟ้าลุ้นฝนนะคะเพราะว่า เราไม่มีระบบน้ำในพื้นที่นานะคะ โชคดีที่เราแบ่งทำโคกหนองนานะคะ เราก็ได้กินพวก ผักผลไม้นะคะมี ของกิน นี่ค่ะ ข้าวถึงจะเป็นอย่างนี้นะคะแต่อย่างน้อยเราก็ได้กินนะคะเพราะว่าพื้นที่เราเยอะ แต่ถ้าเรานาน้อยเราคุมน้ำได้นี่ โอ้ข้าวนี่ไม่ต้องห่วงนะคะพื้นที่น้อยแต่ได้ผลผลิตเยอะ เพราะว่าการดูแลทั่วถึงนะคะ ดูค่ะจะสังเกตเห็นว่าดินในคูนานี่แบบ ในคันนานี่แบบดำมากๆนะคะเพราะเราหน้าดินมาปั้นคันนานะคะนี่ ดู แล้วก็ก็มีหญ้าคลุมนะคะในคันนา ดินก็จะแบบว่าดำร่วนมากๆนะคะ วันนี้เราจะปลูกตรง สี่แยกของคันนานะคะที่ cross กันอยู่อย่างนี้ อันนี้ก็ลงมือปลูกไปแล้วนะคะต้นชำฉาแล้วก็พี่ชายก็ต้นยางนามาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะตามสภาพเพราะว่าไม่ได้ ดูแลนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาตีกรอบนะคะเราจะปลูกข้างๆ สี่แยกของคันนานะคะเพราะว่าตรงนี้เราจะไว้เดิน อนาคตพอต้นไม้เขาเติบโตนะคะ เขาก็จะได้แบบว่า ไม่ต้องเบียดกันมากนะคะปลูกห่างประมาณเมตรหนึ่ง เราจะปลูกเป็นโพนนะคะตรงนี้ ก็คือเป็นซุ้ม เป็นจุดๆไปนะคะเพื่อที่จะได้เขาจะได้มีเพื่อนไม่เหงานะคะ เดี๋ยวก็จะลงต้นชำฉาแล้วก็ต้น สังอีกต้นหนึ่งนะคะแล้วก็ต้นพญาเสือโคร่งนะคะ ก็จะปลูกเป็นมุมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ You okay boy? Hello boy boy. โอเคนะคะเราปลูกไปแล้ว สี่ต้นนะคะ ก็เหลืออยู่อีก สี่ต้นนะคะ เดี๋ยวก็ทยอยปลูก ตรงหัวมุมฝั่งนู้นนะคะ โอเคนะคะภารกิจปลูกต้นไม้เนื่องในวันแม่แห่งชาติของเราก็ เสร็จสิ้นนะคะ วันนี้ปลูกไปทั้งหมด สิบกว่าต้นนะคะ ก็หวังว่าต้นไม้ของแม่จะเติบโตให้ร่มเงา แก่ลูกหลานสืบต่อไปนะคะ ต้นฉำฉานี้เขาจะมีอายุนานเป็นร้อยปีนะคะ เพราะฉะนั้น วันไหนที่เราไม่อยู่นะคะเราก็หวังว่า ต้นไม้จะยังแผ่กิ่งก้านใบให้ร่มเงาให้ปุ๋ยกับ พื้นแผ่นดินของเรานะคะ ถ้าเราเสียสละที่นานิดๆหน่อยๆนะคะ มาปลูกป่าเพื่อซับน้ำ เพื่อให้ร่มเงาให้ออกซิเจนแล้วก็ให้ปุ๋ยในดินนะคะ ในนาในคูนาเราก็ปลูกผัก ปลูกผลไม้กินนะคะ แล้วเราก็จะมีกินเราไม่ต้องรอแบบเพราะว่าทำนาปีละครั้งนะคะ บางปีก็ได้ได้ดีบางปีก็ไม่ได้นะคะแต่ก็ลงทุนสูง แต่ถ้าเรามาทำปรับเปลี่ยน พื้นที่ ทำโคกหนองนาเราก็จะ มีกินตลอดปีนะคะในน้ำมีปลา ในนามีข้าวในคันนาก็จะมีของกินมี ผักผลไม้นะคะ ตอนนี้ก็กลับเข้ามาในโคกหนองนาเรานะคะ เย็นสบายมากๆเลยนะคะ ข้างนอกนี่ต้นไม้ไม่มีโอ้โหแดดนี่แบบ ส่องมาเต็มๆนะคะ พอเดินเข้ามาข้างในโคกหนองนานี่จะรู้สึกเลยนะคะว่าเย็นมากๆอุณหภูมินี่ต่างกัน ห้าหก องศาเลยนะคะ แล้วลมเย็นโชยมาโอ้ นี่ค่ะเวลาลมพัดมาจากทิศ ใต้นะคะ นี้เรามีน้ำทีนี้เรามาอยู่ตรงนี้เราก็จะพัดไอน้ำขึ้นมาโอ้โห เย็นสบายมากๆค่ะ เมื่อวานหลานชายแฟนของน้องหลานสาวนะคะก็ตกปลาตรงมุมนู้นก็ได้ไปหลายตัวนะคะ ทำกินตั้งแต่เช้าเที่ยงนะคะ ตอนบ่ายก็ทำให้ห่อกลับบ้านด้วยแล้วก็เอาปลาที่เขาตกได้กลับบ้านนะคะ นี่ค่ะเป็นการแบ่งปันเป็นการ พักผ่อนแล้วก็ได้อาหารนะคะ คืออาหารนี้ไม่ต้องซื้อเข้ามานะคะขอแค่พาตัวกับหัวใจมา มารีชาร์จแบตเตอรี่ที่โคกหนองนาเรานะคะ วันสองวันหรือจะอยู่เป็นอาทิตย์ก็ได้นะคะเรามีอาหารแบบพร้อมเพียบแต่ว่าพวกหลานเขาต้องกลับไปทำงานนะคะ เขาก็ทำงานอยู่แถวกันทะลักนะคะดูแล ติดกับเขตชายแดนนะคะช่วงที่มีการปะทะกันกับกัมพูชานี้พวกเขาก็ดูแลศูนย์อพยพนะคะ ก็คอย หลานสาวนี่ก็เป็นหมอนะคะเป็นแพทย์แผนไทยก็คอยจัดยาจัดอะไรให้ พี่น้องของเรานะคะ ที่มา พักพิงช่วง ลี้ภัยนะคะ นี้ ตอนนี้เขาก็ สถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะคะก็ได้เวลาพักผ่อน ก็มาค้างหนึ่งคืนนะคะหนึ่งคืนกับ เกือบสองวัน จากนั้นก็กลับไปทำงานเพื่อ หน้าที่นะคะเพื่อดูแลพี่น้องของเรา ส่วนแฟนของเขาก็เป็นตำรวจนะคะติดติดเขตชายแดนใกล้ๆกันก็ดูแลกันไปนะคะ คือ หลานหลานหลานก็ถ้าว่างนะคะเขาจะมาช่วงวันหยุด ช่วงเทศกาลนะคะ ก็จะ มาบอกว่าอูนะ มาตอนนี้ไม่นึกว่าจะ transform นะคะ เมื่อก่อนเป็นทุ่งนาแบบโล่งๆ ขุดสานี้หญ้าก็ไม่มีนะคะ แต่พอ ผ่านไป สี่ปีกว่านะคะ เขาบอกว่าผลไม้นี่แบบว่าเออไม่ต้องห่วงนะคะ มีเยอะแยะเลยเหมือนบักแซวนะคะ หรือมะกอกนาเมื่อวานก็เก็บให้หลานสาวไปตะกร้าหนึ่งนะคะ นะคะ ลูกเขาแบบว่า อวบๆทั้งนั้นนะคะ มีทั้งหมด สามต้นนะคะ ปีนี้ดก เป็นปีแรกที่ให้ผลผลิตนะคะ นะคะก็แบ่งปันลูกหลาน ญาติพี่น้องนะคะที่มา ส่วนมากจะไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นแบ่งปัน ดูลูกนี้ อวบๆนี่ค่ะ ไซส์กำลังดีนะคะ กินแบบชื่นใจ ยิ่งกินสดๆนี่นะ วิตามินซีสูงนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ก็ให้ร่มเงาให้ออกซิเจนให้ ผลผลิตนะคะ ดูตะไคร้นี่นะคะเรา ขุดออกมาทั้งรากนะคะเพื่อที่จะปลูกใหม่เราลื้อออกมาทีนี้เอามาวางไว้เขาก็ดูค่ะ เกิดมา สวยงามนะคะอันนี้ก็เก็บไป ทำอาหารเมื่อวานนี้นะคะทำหมกหน่อไม้ ให้กับหลานๆกินนะคะเขาแบบชอบมากแล้วก็ผัดเผ็ดปลีกล้วยนะคะ ใส่หมูสับ ใส่ใบชะพลูนะคะทำเครื่องแกงเอง เขาบอกว่าอร่อยมากนะคะเราก็ภูมิใจ ที่แบบลูกหลานได้ชิมฝีมือเรานะคะ คือเราเก็บสดๆแล้วก็ทำสดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นรสชาติจะต่างกัน นี่แหละค่ะถ้าเรา เก็บสดๆทำอาหารกินนี่แบบว่ารสชาติเขาจะแบบ อร่อยมากนะคะเพราะว่าปลอดสารพิษแล้วก็สดจากสวนนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นการลงทุนระยะยาวนะคะในการทำโคกหนองนาในทางในการทำเกษตรผสมผสาน บางคนถึงจะไม่ขุดสระแต่เราสามารถที่จะปลูกอยู่ปลูกกินได้นะคะพวกผักสวนครัวเนี่ยค่ะดูเดินผ่านไปก็เนี่ย กล้วยนะคะ เอ่อกอนี้ก็มีทั้งหมดสามเครือนะคะ เราได้กินกล้วยได้กินปลีกล้วยนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็มีดอกไม้ประดับประดานิดๆหน่อยๆนะคะ มันคือความสุข ใต้ต้นไม้นะคะตอนนี้ได้ร่มเงา แล้วก็ เนี่ยค่ะมี ที่นั่งพักผ่อนนะคะ ถ้าเราเหนื่อยแล้วก็มีจุด นั่งเล่นแบบ ชมปลาในสระนะคะ คนที่ตกปลาก็ตกไปนะคะ แล้วก็มานั่งดื่มชากาแฟ จิบเบียร์เย็นๆ ชมบรรยากาศนะคะ ก่อนนี้ตรงนี้นั่งไม่ได้นะคะ เมื่อสี่ปีที่แล้วนี่ต้นไม้แบบ โล่งมากไม่มีต้นไม้นะคะ พอเรามาปลูกนี่ต้นกฐินนรงค์นะคะ อันนี้เขาจะเกิดเอง เอ่อเขามีต้นแม่ของเขาอยู่ทางเข้านะคะ ต้นหนึ่งทีนี้พอช่วงที่เขามีเมล็ดลมก็จะพัดมาทีนี้ เราก็ว่าเทวดาปลูกให้นะคะ เขาก็จะลง ขอบสระพอดี เราก็ แบบอนุรักษ์เขาไว้นะคะ เขาก็เติบโตให้ร่มเงาให้ฟืนใช้ให้ออกซิเจนนะคะ ส่วนต้นจานตรงนู้นนะคะเราก็เอาไป ขอเมล็ดขอ เอ่อพันธุ์เบี้ยเล็กๆที่ร่วงนะคะ ได้มาสี่สามต้นนะคะ ตอนนี้เขาก็เติบโต ปีหน้าน่าจะได้ แล้งนี่น่าจะได้เจอ น่าจะได้ชมดอกของต้นจานนะคะ ตรงนู้น ส่วนต้นตะขบนี้นะคะ ต้นตะขบ อันนี้เราก็มาปลูกขยายจากต้นแม่ของเขา ต้นแม่ของเขาเนี่ยค่ะ อยู่ฝั่งนู้น ตะขบนี้เขาจะขยายทางรากนะคะ รากเขาจะเดินแล้วก็ขุดตรงรากเขาที่มีต้นใหม่ขึ้นมาเราขุดแล้วก็มาฝังช่วงหน้าฝนนะคะเขาจะติดไวมากเนี่ยค่ะ ลูกของเขาก็อร่อยนะคะ แล้วก็เป็นยาด้วย ป้องกันความดันเบาหวานนะคะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งของเขา ลูกใหญ่มากนะคะ รสชาติเขาจะหอมแบบ เหมือน กลิ่นมะลิวานิลานะคะ ดู พอเราตัดแต่งของเขาเขาให้แบบ ข้างล่างโล่งๆนะคะ แดดก็จะส่องถึงแล้วก็เป็นแล้วก็นำ แบบ ตอไม้หรือพวก เก้าอี้อะไรมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็นั่งปิกนิกกัน นี่แหละค่ะ เราจะเน้นแบบ เน้นความสุขทางใจนะคะ เรามีอาหารกิน มีความสุข เพราะฉะนั้นคนเราถ้าสุขภาพกายสุขภาพใจดีนะคะ เราก็สามารถที่จะทำงานได้โดยมีประสิทธิภาพนะคะ เหมือนช่วงที่ไปอยู่อังกฤษนี้ ประเทศที่พัฒนาแล้วเขาจะดูแลทรัพยากรมนุษย์นะคะ เขาจะดูแลทรัพยากรมนุษย์เป็นอันดับแรกเลย เพราะว่าถ้าคนเรามีสุขภาพกายสุขภาพใจดี บุคลากรมีสุขภาพกายสุขภาพใจดีนะคะ งานก็จะออกมามีประสิทธิภาพนะคะ เขาถึงมี holiday ให้ เขาถึงมีแบบ เครื่องดื่มต่างๆ ให้เรามีสวัสดิการให้กับ พนักงานนะคะ เขาจะดูแลดี วันนี้ก็ ใกล้จะแปดโมงแล้ว อากาศก็เริ่มร้อนนะคะ แต่ท้องฟ้าสวยงามมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ ท้องฟ้า มีเมฆอยู่บางๆนะคะกำลังลอยไปตามลม นี่ค่ะเราได้ชื่นชมบรรยากาศ รอบๆตัวนะคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วเพราะว่า บางทีเรานึกถึงสิ่งอื่นนะคะ ไปกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือไปกังวลกับสิ่งที่อยู่ในอดีตนะคะ มันก็เป็นทุกข์ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันนะคะเนี่ยค่ะเราชื่นชมโอ้โหดูพริกของเรานะคะ เห็นพริกออกมาแบบลูกอวบอิ่มเติบโตนี้เราก็มีความสุขนะคะ เรามองเห็นเราชื่นชมกับสิ่งที่เรามีอยู่สิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้น มันก็เป็นการแบบทำสมาธิอย่างหนึ่งนะคะ เราเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปแบบ เข้าวัดอะไร มากมายนะคะเพราะว่าบางทีธรรมะก็คือธรรมชาตินะคะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ ธรรมะคือธรรมชาติเราอยู่กับธรรมชาติฟังเสียงนกเสียงกา เวลาเราเดินชมสวนสวนเราก็จะมีสมาธินะคะชื่นชมคุยกับต้นไม้ คุยกับ นก แค่เรามีจิต อยู่กับตัวนะคะ เราก็จะแบบ มีความสุขได้นะคะ ดูตะไคร้ของเรานะคะแค่ได้ดิน ชื่นชมนี้แบบว่าโอ้โหมีความสุขนะคะ ตะไคร้ของเราแบบกอใหญ่มาก นี่ค่ะในน้ำก็มีปลานะคะ นี่ค่ะเราชื่นชมสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เพราะว่า เมื่อวานนี้ ก็ ไปทำบุญที่วัดนะคะ เขามีมหาสังฆทาน วันนี้เราก็อยู่กับสวนนะคะเราก็ไปปลูกต้นไม้ให้ เนื่องเนื่องในวันแม่แห่งชาตินะคะเราปลูกเกือบทุกวันนะคะ แต่วันนี้เป็นวันพิเศษเราก็เลยอยากจะปลูกเลยออกไปตรงในนาของเรานะคะ เพื่อที่จะขยาย ร่มเงาแล้วก็ ทำปุ๋ยให้กับนาของเรานะคะ นี่ค่ะ พาเดินชมบรรยากาศนะคะ ในโคกหนองนาคุณตาสิงห์ของเราดู เราจะเห็นว่าเรามีกล้วยมีสมุนไพรก็ดอกอัญชันมี เนี่ยค่ะ พวก ข่าพวก ขมิ้นชัน แล้วก็ ขมิ้นขาวนะคะแล้วก็ปลูกไว้แล้วก็พวกกระชายดำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปลูกไว้ อันนี้ก็มีกล้วยอยู่สามเครือนะคะอันนี้ ที่เล็งๆไว้นะคะปีกล้วยก็จะได้กินผัดเผ็ดปีกล้วยอีกแล้วนะคะ เมนูโปรดเลยแล้วมีเครื่องแกงนะคะเราทำเอง นี่ค่ะ ความสุขนะคะ หรือเหมือนมะละกอนี่นะคะ เรามีเม็ดมาหวานหวานไว้นะตอนตอนนี้ก็เริ่มที่จะติด ลูกนี่ค่ะมีดอกมี ออกลูกมาแล้วนะคะข้างล่างเราก็จะวางกองปุ๋ยหมักก็คือ จะขนใบไม้ใบกระถินเทพาใบ ช้ำชา พวกหญ้าที่เราตัดนะคะ เอามาวางวางไว้ทับๆกันไปนะคะ เพราะว่าหญ้าสีเขียวเขาจะให้ในไนโตรเจนสูงนะคะ ถ้าเราหญ้าสีเขียวมาวางไว้แล้วก็เอาใบไม้กลบนะคะ ทีนี้ส่วนที่เป็นสีเขียวก็จะเป็นไนโตรเจนนะคะ พืชเขาก็ต้องการ คือถ้าเราไม่มีขี้วัวนะคะ เราก็ใช้ทำแบบนี้นะคะ ตัดหญ้าแล้วก็กวาดกวาดมา เพื่อมาทำ ปุ๋ยพืชสดนะคะ นี่ค่ะ เดินไปฝั่งนี้ก็มีฝรั่งนะคะ มีฝรั่งแบบ ธรรมชาตินะคะ แต่ว่าลูกเขาใหญ่มาก เมื่อวานนี้เก็บให้ลูกหลานคนละลูกกินไม่หมดนะคะ แล้วก็ห่อห่อถ้าไม่ห่อนี้ไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าแมงเขาจะไปกินก่อน อนาคตก็หวังว่าจะได้กินลำไยนะคะ พวกลำไยพวกเงาะเราก็ปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ โซนไม้ป่าของเราก็มี เอ่อ มีไผ่มีไม้หลากหลายชนิดนะคะ ก็อยากจะพาชื่นชมแบบ คือไม่เบื่อนะคะ เดินมาบางทีเราก็เปลี่ยนมุมนั่งเล่นบ้าง พักผ่อนบ้างนะคะ นะคะ สาเราก็จะมีทั้งหมดหกลูกนะคะ อันนี้สาเลขแปดของเรา ดอกบัวต้นบัวก็กำลังงอกออกมานะคะ ส่วน ไผ่เหลืองของเรานะคะ ก็ได้มาจากเกาะสมุย มี พี่ๆเขาให้มานะคะ แล้วเราก็ปลูกไผ่ดำนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะดำหรือเปล่า แต่ว่าแฟนเขาสั่งมานะคะ นี่ค่ะ แต่ก็ เขาให้ออกซิเจนนะคะ ให้ร่มเงาเราก็ ปลูกไว้นะคะ โซนป่าของเรา ร่มเงาเดินมานี่ตรงนี้จะเย็นนะคะ ดู ตะเคียนทองนี่โตไวมากๆเลยนะคะนี่ ปลูกแบบ หลังยางนานะคะ เขาจะโตไว โซนป่า ใบร่วงนะคะ เขาก็เป็นปุ๋ย โอ้โห หน่อไม้นะคะ โอ้โห เผลอแป๊บเดียวดูค่ะ สับกินไม่ทันนะคะ ดู นี่ไม่ได้สับมาสองวันนะคะ ต้นแบบ หน่อเขาแบบยาวดู เราต้องมาสับแล้วนะคะ สับแล้วก็จะทำส่งไปให้ เพื่อนนะคะ เป็นของฝากนี่ค่ะ โอ้โห โตไวมากนะคะ กินไม่ทันนะคะ นี่แค่สี่กอนะคะ ไผ่กิมสูงจากไผ่ซางหม่นนี้เรามีอยู่ทั้งหมดเก้ากอนะคะ เพราะว่า เราชอบไผ่ซางหม่นเอาไว้ใช้ลำนะคะ ลำเขาสวย เนี่ยค่ะ วันนั้นมาสับสามวันที่แล้วนะคะ ดู แป๊บเดียว นี่ ไวมากนะคะโตไวจริงๆใบเขาก็ร่วงเป็นปุ๋ยนะคะนี่แหละค่ะ ต่อไปเราก็ไม่ต้อง ไปหาปุ๋ยที่ไหนนะคะ เราก็นี่แหละค่ะได้ตรงนี้เลย ปลูกป่าแล้วได้อะไรนะคะได้ร่มเงาได้ออกซิเจนได้ปุ๋ย ได้ธรรมชาติคืนมาได้ความ ร่มรื่นร่มเย็นนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อก่อนนี้เดิน เมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะตรงนี้แบบ โล่งไม่มีต้นไม้สักต้นนะคะ หลังจากสี่ปี ผ่านไปนะคะ สี่ปีผ่านไปเรามีร่มเงามี ธรรมชาติคืนมานะคะตอนเย็นๆน้องหนูน้องนกแบบ มา พักด้วยนะคะจะได้ยินเสียงเจ้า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 นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าภูมิใจนะคะ ในธรรมชาติคืนมา เดี๋ยวนี้เราทำงานในร่มนะคะเราเดินไปไหนนี่ น้อยที่จะแบบได้เจอแสงแดดนะคะ เราก็จะมีร่มเงาให้อยู่ตลอด นี่ค่ะ ฝั่งทิศตะวันออกเราก็จะเน้นไม้ผลนะคะ ฝั่งทิศตะวันตกเราก็จะเน้นโซนป่าเพราะว่าแดดตอน บ่ายหลังจากบ่ายโมงไปนี่โอ้โหแดดร้อนมากๆนะคะ เห็นไหมคะเราเดินมาแค่ไม่กี่ ก้าวนะคะเราก็จะได้ร่มเงาแล้วดูค่ะ อันนี้ก็ต้น ฉำฉานะคะ มีหลานชายเข้ามาให้เราก็ปลูกไว้นะคะตอนนี้หลานชายที่เข้ามาให้เขาก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เราก็ได้ต้นไม้เป็นที่ระลึกไว้นะคะ เขาอุตส่าห์มาให้นี่ค่ะต้นไม้ก็เติบโต จะอยู่กับเราเป็นร้อยปีนะคะต้นฉำฉานี้ ดูค่ะ ถ้าฝรั่งนี่ไม่ห่อนะคะ เขาก็จะโดนแมงกินแต่ว่าเราก็จะโยนให้ปลานะคะ นี่ค่ะ ก็แบ่งปันกันไปนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เมื่อก่อนนี้โล่งมากๆนะคะตอนนี้ดู มีร่มเงา มีความสวยงามมีธรรมชาติคืนมานะคะ นี่ค่ะใครจะไปคิดนะคะว่าชีวิตชีวิตนี้จะได้ปลูก ป่าปลูกต้นไม้ได้เยอะมากมายขนาดนี้นะคะ นี่แหละค่ะมันคือความสุขความภูมิใจนะคะ ที่เราได้กลับมา สานต่อที่พ่อทำไว้นะคะ สานต่อพ่อหลวงของเราสานต่อพ่อนะคะ พ่อบังเกิดเกล้าที่เคยขุดโคกหนองนาเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะคะท่านไม่เข้าใจ ก็ไปกู้ธกสมาสามหมื่นมาขุดสระรอบพื้นที่เกือบห้าสิบไร่นะคะ ก็มีสระลูกใหญ่อันหนึ่งสระลูกเล็กเชื่อมกันห่างกันประมาณ สี่ห้าร้อยเมตรนะคะ แต่ว่าไม่ได้ต่อยอดไม่ได้ปลูกต้นไม้ คือเราไม่เข้าใจตอนนั้นเราก็ยังเด็ก แต่พอเราไปศึกษามานะคะ ตอนนี้ก็มาสานต่อที่พ่อ พ่อหลวงพ่อบังเกิดเกล้า ที่ท่านทำไว้นะคะ ตอนนี้เราก็คิดว่าเรา ประสบผลสำเร็จนะคะ ในการทำโคกหนองนา เพราะว่าเรามีร่มเงา มี ป่า มีต้นไม้ มีของกินนะคะ เป็นที่พักผ่อนให้กับลูกหลาน มันคือความสุขและความภูมิใจนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เราก็นำเสนอ ในส่วนที่เราทำได้นะคะ ในการแบบ มาสร้างคลังอาหารคลังความสุขให้กับตัวเอง แล้วก็ไม่มีเทคนิคอะไรมากมายนะคะ ขอแค่แค่มีใจรักในการลงมือทำนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คน ที่อยากกลับบ้านมาทำ โคกหนองนาหรือมาปลูกป่า หรือมาอยู่กับธรรมชาตินะคะ ก็ลองปรับเปลี่ยน ให้เขาเข้ากับตัวเองนะคะ เพราะเพราะว่าแต่บริบทของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับบริบทของตัวเองนะคะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ